รายการ DeScience วันนี้ โบพิธีกรสายศิลป์ของเราฉายเดี่ยวมายืนอยู่ในสถานที่ที่เธอเคยมาแล้วเมื่อหลายวันก่อน ตอนนี้ที่นี่อาจจะดูเหมือนหยุดนิ่ง ว่างเปล่า แต่เชื่อไหมคะว่า สถานที่แห่งนี้จะเชื่อมโยงเราไปสู่ เรื่องราวในโลกของฟิสิกส์ รวมถึงเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้อันหลากหลายในโลกศิลปะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Swing Dance
จังหวะมันเป็นแบบสนุกมาก ฟังครั้งแรกโบนึกถึงชาลีแชปลิน เป็นแบบวินเทจเก่าๆเลยอะไรเงี้ยแล้วแล้วท่าเต้นก็จะเป็นแบบฉุบฉับฉุบฉับมีมีท่าที่ออกชัดเจน ใช้ร่างกายทุกส่วนจริงๆ ทั้งกระโดดทั้งกระเด็นผลักแล้วก็ดึงกันไปมาโบไม่เคยคลุกคลีกับ swing dance มาก่อนเนี่ยนะคะ ก็เขาจับคู่กันเป็นคู่ๆไปผู้หญิงผู้ชาย ความสูงก็ไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนเวลามาชวนกันไปเต้นเพลงใดเพลงหนึ่งแล้วเนี่ยเต้นเข้ากันได้หมดเลย โดยที่ไม่ได้ว่าจะต้องพูดคุยสื่อสารทำความเข้าใจกันก่อนเนี่ยค่ะดูเหมือนมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่เชื่อมความเป็นศิลปะกับวิทยาศาสตร์ได้นะ แต่โบก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นจุดไหน
แล้วผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้ก็คือพวกเขาทั้งสองนี่เองค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะคุณโอ๊ตคุณโน้ต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำก่อนนะคะว่าคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นเจ้าของของสถานที่ที่เราอยู่ที่นี่ The Hop นะคะ ส่วนคุณโน้ตเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่ม Swing Dance ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ยินดีที่ได้กลับมาเจอกันอีกค่ะ
ครับยินดีเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะ
โบได้มาที่ที่นี่เนี่ยนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่เอง พอมาถึงเนี่ยก็ตกใจมาก มีแต่คนแบบเต้นรำแต่งตัววินเทจสวยงาม มันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นการรวมกลุ่มเฉพาะกิจหรือว่าทำกันอยู่แล้ว
ครับ วันนั้นพอดีเป็นเอ่อ World Lindy Hop Day จัดจัดงานที่เอ่อเป็น celebrate วันที่เอ่อเราเต้นสวิงกัน
ค่ะ ค่ะ
ทั่วโลกเลยเขาก็จะจัดงานนี้ กลุ่มก็คือ Bangkok Swing ที่เรามาเต้นกันที่นี่ครับ
ค่ะ อืม ที่โบกลับมาวันนี้เนี่ยเพราะความสงสัยอะค่ะ อยากรู้เพิ่มเติมเรื่อง Swing Dance เนี่ยว่ามันจะผสมผสานเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะและวิทยาศาสตร์ แบบสไตล์ของรายการที่โบทำนี่ค่ะ DeScience วิทย์สนิทศิลป์ยังไงบ้าง
มาถูกที่แล้วครับผม
อ๋อเหรอคะ
ครับที่ The Hop เนี่ยแหละครับที่ที่มีผสมผสานระหว่างวิทย์และศิลป์
ค่ะ ยังไงอะคะสองคนนี้วิทย์และศิลป์ยังไงเอ่ย
อยู่ทางสายวิทยาศาสตร์นะคะก็เป็นนักวิจัยอยู่ที่ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
แต่แต่แต่งตัวแบบนี้เลยนะครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนผมก็เป็นครูสอนเต้นครับผมสอนเล่น
ค่ะก็เป็น
Swing Dance
ก็เป็นทางด้านศิลปะการเต้นรำ
ครับผม แล้วก็ยังมีอีกศิลปินคนหนึ่งนะครับชื่อคุณยงจิ
ค่ะ
เขาจะเป็นศิลปินที่ทำวาดรูปและเป็นครูสอนเต้นแล้วก็สอน musical theater ด้วยการแสดง
โอ้โห เป็นศิลปินจริงๆเลย
ครับผม
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสวิงมาทางฝั่งวิทย์ว่าการเต้นสวิงเนี่ยมันมีทั้งวิทย์และศิลป์ยังไงบ้าง
ค่ะถ้าเกิดพูดถึงฝั่งวิทยาศาสตร์ของการเต้นสวิงนะคะก็จริงๆคิดว่าการเต้นนะคะมันเหมือนกับสนามทดลองของนักวิทยาศาสตร์ที่เหมือนที่เราเคยเรียนฟิสิกส์กันมาค่ะก็คือ
ค่ะ อืม
เวลาที่คนที่เป็น lead
ผมไม่เคยเรียนพี่พี่
โอเคงั้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือเวลาที่เต้นใช่ไหมโอ๊ตอาจจะไม่รู้ว่าโอ๊ตเป็นนักฟิสิกส์อยู่เหมือนกับที่เราเคยเรียนมาตอนที่สมัยอยู่มัธยมอะค่ะวิชาฟิสิกส์ว่าแบบมันมีแรงมันมีการแบบต้องผลักของไปมีแรงไปมาอะไรอย่างเงี้ยการเต้นสวิงเนี่ยค่ะที่เห็นว่าผู้หญิงกับผู้ชายเต้นกันอยู่อะคือความจริงท่ามันไม่ได้เตรียมกันมาใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ
lead ของผู้ชายแล้วก็เป็นการ follow ของผู้หญิงซึ่ง
อ๋อ
เราเต้นไปได้ตามนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมี connection กันอยู่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอะค่ะแล้วก็ connection ในสวิงเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือ
อืม
tension กับกับ compression
ค่ะ
มันจะเป็นการแบบแรงกดกับแรงดึงระหว่างคนเต้นสองคนนะคะใช่
สองขั้วนี้เหรอคะ
ใช่สมมติว่า lead เนี่ยกดมา follow ก็จะต้องแบบก็ต้องยัน
ค่ะ
ก็ต้องยันแรงกลับหรือว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาดึงกลับเราก็ต้องพยายามดึงเพื่อให้มันแบบ
อืม
balance กันแล้วก็เต้นไปได้เป็นเพลง
อ๋อ
เหมือน
อะค่ะ
มีการส่งรับ
กับเหมือนกับเหมือนกับตอนแบบเอ่อเล่นชักกระเยอะอะครับสมมุติว่า
ค่ะ
สองด้านเนี่ยดึงพร้อมๆกัน
ใช่
ค่ะ
เขาก็จะอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ
เออมันก็จะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าดึงไม่เท่ากันมันก็จะเป็นแต่มันจะเป็นแรงที่ออกไป
balance
อ่า
หรือว่าเหมือนกับตอนซูโม่เขาผลักกันเนี่ย
อืม
ค่ะค่ะ
มันก็จะเป็นแรง compression เป็นความรู้สึกสองอย่างในการเต้นที่สื่อสารกันได้เป็น
ค่ะ อื
connections
ม
อ่า
ที่เข้ามาอยู่ในจังหวะของการเต้นกับดนตรีอย่างนี้
ใช่
ใช่ครับ
พูดง่ายๆมันก็คือกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อสามอะค่ะที่บอกว่า action เท่ากับ reaction
อ๋อ
สมมติว่าผู้ชายผลักมาแล้วผู้หญิงแบบไม่ได้เตรียมตัวรับยืนอยู่เฉยๆอ่ะก็จะโดนเขาผลักกระเด้งออกไปใช่ก็ออกไปนอกฟลอร์เลยคือมันก็จะไม่ใช่เป็นการเต้นด้วยกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายเขาผลักมาปุ๊บเรายันกลับมันก็จะแบบเป็นการเต้นอยู่ต่อได้แล้วก็มีแรงต่อได้หรือถ้าผู้ชายดึงปุ๊บผู้หญิงไม่แบบไม่ยันน้ำหนักกลับแทนที่จะอยู่เฉยๆสวยๆมันก็จะกลายเป็นโดนลากไปเลยเหมือนเหมือนเล่นชักเขย่อแล้วแบบฝั่งเดียวโดนลากไปอ่ะ
ค่ะ ก็จะล้มไปเลย อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ กระชากออกไป ค่ะ
ก็เมื่อกี้ที่บอกว่ามันต้องมี
ไลฟ์ดูด้วย
connection ในการเต้นใช่ไหมคะสมมติว่าไม่มี
ค่ะ
connection เนี่ยโอ๊ตนำปุ๊บแล้วโน้ตแบบอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยโน้ตก็จะไม่รู้สึกเลยว่าเออแบบนี่เขานำให้เราไปไหนแต่สมมติว่าเรามี
ค่ะ ค่ะ
connection ปุ๊บ คราวนี้พอโอ๊ตนำออกดันเข้าปุ๊บมันก็จะมีการเชื่อมโยงกันระหว่างสองคนทันทีอะค่ะ
ค่ะ เป็นแบบแรงผ่ลักและดึง
ใช นะ ใช่นั่นคือที่เล่าให้ฟังว่าเวลาเต้นทุกครั้งอะมันต้องมี connection กันอยู่ตลอดไม่ใช่แค่จับมือแล้วเดินไปเรื่อยๆทีนี้ connection มีสองแบบก็คือ
ค่ะ อืม
tension กับ compression
compression
อันนี้ compression
compression เหมือนแบบ
compression ก็คือเหมือนกับผลักเข้าหากัน
อือหือเหมือนเป็นแรงอัด
ใช่ไหมครับแรงแรงดันใช่
ใช
ค่ะ
่
compression แต่ว่าตอนเราผลักพร้อมๆกันเนี่ย
compression
ปึ๊บ มันก็เหมือนกับ แบบกลายเป็น tension ละ ก็คือเป็นแรงที่เหมือนกับหนังยางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กำลังโดนดึงออกจากกันอยู่
ดึง
ใช่
มันก็จะยืดหยุ่นปึ้ม
อืม แขนก็จะตึงไป
ปะจ้า
ค่ะ
ปะจึ๊บ ปะดะ
อืม
ปึ้ม ปะจึ๊บปะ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  อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะ
โอ้โห
อันนี้
ค่ะแต่ว่าแบบจังหวะ
อันนี้คือแบบ
ใช
เข้ากันไปเลย
สื่อสารกันได้
่
ค่ะด้วยแรงจาก
ครับ
ใช่
ร่างกายทั้งสองคน
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ไม่ใช่เต้นละ มันก็เลยมีจังหวะด้วยแบบปุ้ม
ค่ะ อืมเข้ามาช่วยกำหนด
ปะจ้า
ใช่
ใช่มันก็จะมีมันก็จะมีจังหวะที่เราทำแบบปะปะปึ้มปะจ้าปะปุ้มเรียกว่า
ในการเปลี่ยน ค่ะ
bounce
Pause, pause and pause. Pause, pause, pause and pause. Pause, pause, pause and pause and stop. Change.
หรือเปล่าคะ
จริงๆอะ bouncing connection มันไม่ได้เริ่มตอนเต้นนะคะแต่ว่ามันเริ่มตั้งแต่ก่อนเพลงเริ่มแล้วสมมติว่าเราได้ยินเพลงปุ๊บเนี่ยเพลงมาแล้วเราคิดว่าเราจะเต้นกับคนนี้เนี่ยนักเต้นเขาจะเดินกันเข้ามาก่อนแล้วเขาก็จะเริ่มแบบแตะกันนิดนึง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ มันจะเริ่มกัน
ขอ
แล้วคราวนี้
เริ่มเงอะ
ขอเต้นก่อนขอเต้นก่อนขอเต้นก่อนหรือพี่
พอเขาเขาโอเคขอเต้นขอเต้นขอเต้นผู้ชายต้องขอโอเค
เออขอเต้นด้วยหน่อยนะครับ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายก็จะเริ่ม bounce ผู้หญิงก็จะเริ่ม bounce ตามเพลงเราก็จะเริ่มจูนกันแล้วว่าเนี่ยมันมี
อืม ค่ะ
bounce อยู่
แต่ว่าใน close position นะครับ ผมก็จะส่วนใหญ่ตอนขอผู้หญิงเต้นเนี่ย ก็จะใกล้ชิดกันก่อน โอเค
นี่คือ close
ขอเต้น
นี่คือ close
position เป็นแบบ
ด้วยหน่อยนะ
แล้วค่ะ
ตำแหน่งที่อยู่
ครับ
โอเคค่ะ
ใกล้ชิดกัน
อ่า แล้วก็ปุ๊บ
เนี่ย
ค่ะ
ปะทะ
ผู้หญิงก็จะเริ่มรู้แล้วอะเพลงนี้
เหมือนกำลังจูนกันอยู่เลยอะ
ใช่ผู้ชายเขาจะเต้นแบบย่อประมาณนี้
อ่าใช่
ค่ะ
จังหวะประมาณนี้แล้วเราก็เริ่ม bounce ตามเพื่อปรับตัวเองให้เข้ากับจังหวะของเพลงและของคู่เต้นของเราด้วยค่ะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการทำความรู้จัก
คุณโบ
ผ่านจังหวะ
หนึ่งเรากันเลยแป๊บหนึ่งอ้าว
ยังไงนะ bounce ก่อนใช่ไหม
bounce ก่อน bounce ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะมีจังหวะไปเอ้าโอ้โห
อ่าฮะ
tension compression tension compression ปึ๊บโอ้โห
เข้าใจไหมคะ
เก่งมากเลยอ่ะ สุดยอด สุดยอดมาก ปึ๊บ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 
We
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
like this ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ๋องั้นโบขอเล่าประสบการณ์ของโบที่มาที่นี่ ซึ่งมันต้องอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยอ่ะ มันคือการที่ เออทุกคนเขาเต้นเก่งกันมากนะคะ โบก็ยืนดูอยู่เฉยๆ อยู่ดีๆ มีหนุ่มคนนึงมาชวนโบไปเต้นโบก็แบบอ่ะเอาละดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โบไม่เคยเต้นสวิงมาก่อน แต่เขาก็แบบโอเคโอเคไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็เริ่ม แล้วตอนที่เต้นเนี่ยโบไม่รู้เลยว่าเขาจะเต้นยังไง แต่โบก็พยายามจะจับจังหวะเพลง แล้วเขาก็มีแบบเหวี่ยงโบไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ
มีการสวิงหมุนโบออกไป แล้วยังไงไม่รู้โบก็สามารถที่จะหมุนกลับมา
follow ได้ใช่
ใช่ กลับมาจับมือกับเขาได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังดูเป็นการเต้นสวยงามอยู่ใช่ไหมคะรู้สึกสวยงามอยู่
ใช่ทั้งที่ไม่ได้รู้จักไม่ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่ได้ล้ม
ก็คือผู้ชายอ่ะนอกจากจะคิดว่าตัวเองอ่ะจะเต้นอะไรแล้วเนี่ยก็ยังต้องสามารถที่จะ lead ผู้หญิงให้ทำตามท่าของตัวเองไปได้คือเหมือนเป็น
อื ม
conductor ค่ะแต่ว่า conductor เนี่ยจะ lead ยังไงก็คือ
อือหื อ
lead โดยการใส่แรงเข้าไปเช่นอยากให้เขาหมุนก็ต้องผลักให้เขาหมุนแต่ผลักนุ่มๆนะไม่ใช่ผลักแรงๆใช่มันคือการแบบผลักออกไปอะไร
ค่ะ ค่ะ <laughs> ผลักออกไป
ไกด์เขาไกด์เขา
เงี้ยใช่ส่วนผู้หญิงอ่ะพอโดนผลักปุ๊บก็คือก็จะหมุนไปตามแรงของผู้ชายมันก็เกิดเป็นการเต้นรำใช่
ก็เหมือนรับแรงเหวี่ยงไป
กว่าจะ action แต่ละอันออกไปนะโหมันต้องคิดเยอะ
ต้องคิดนะ
ใช
นะฮะ
คะ
คือต่อนไปเต้นบนบน dance floor เนี่ย คือผู้ชายมี pressure เหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ย
อืม
จังหวะต่อไปเราจะทำยังไงเนี่ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ย reaction หรือ compression หรือ tension หรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ฟิสิกส์มันเต็มไปหมดเลยที่จริงเออก็
ใช่
เอาแปลว่ากำลังทำแลบ
จริง
เออใช่คือจริงๆคือ
อยู่นะจริงๆแบบตอนเต้นเนี่ย เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำแลบอยู่
โดยไม่รู้ตัว
โดยไม่
ค่ะ
คือ
รู้ตัว
ตัวเองคิดว่าแบบนี่คือการเต้นทำยังไงให้หมุนกลับมาแต่ความจริงทั้งหมดมันสามารถเอามาเป็นการคำนวณได้หมดเลยว่าเออส่งแรงไปเท่าไหร่กลับมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือแบบสนุกค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อ่ามันมีกฎการเคลื่อนไหวอ่ยู่
แล้วมันใช
พี่และโมเมนตัมในเชิงฟิสิกส์เนี่ยมันคืออะไรอะ
อืมพูดเฉยๆอดอาจจะไม่ค่อย get ในฐานะนักเต้นอายืนกันดีกว่าเราจะได้แบบลอง
โอเค
เยี่ยมนักเต้นนั่ง
ทดสอบได้เพราะ
โบ
ไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วครับ
โบก็จะทำความเข้าใจในการดูนะคะ
ความจริงแล้ว โอเคได้ค่ะโมเมนตัมเนี่ยความจริงมันก็คือความสามารถในการเคลื่อนที่ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็มวลด้วยมวลก็คือน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่าฮะ
อย่างเช่นเวลาที่โอเต้นอยู่เงี้ยถ้าเจอผู้หญิงตัวเบากับตัวใหญ่กว่าโอใช้แรงเท่ากันไหมในการที่จะทำให้ผู้หญิงคนนึงหมุน
อืม อืม
ในเพลงเดียวกันเท่าๆกัน
ครับ คือความจริงเนี่ยสมมุติว่าเราผลักใครบางคนเนี่ย ถ้าเขาหนักเนี่ยเราก็ใช้พลังผลักเขา
อืม
มากหน่อย
ค่ะ
ใช่
หรือว่าตอนถ้าผู้หญิงเบาผลักนี่เราก็ปลิวละ
ใช
ค่ะ
แต่ว่าตอนเต้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลาย
่
ๆ อย่างมาผสมกัน
อืม
ค่ะ
คนที่เอ่อตัวใหญ่กว่าอาจจะเบาก็ได้ เพราะว่าเขา relax
อืม
อืม
แต่บางคนที่แบบแข็งตัวแข็ง ๆ เนี่ย
เหมือนเขาเกร็งอย่างเงี้ย
เหมือน
ใช่
เหรอคะ
เขาเกร็งเนี่ย
เกร็งก็ต้องออกแรงมากขึ้น
หนักกว่าคนที่หนักกว่าเขาสองเท่าก็มีเหมือนกัน
อืม
เออค่ะ
นอกจากการหมุนที่ชัดๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดโอ๊ตอ่ะลองโอ๊ตลองทำท่าแบบให้ให้หมุนอย่างเงี้ยแค่อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
ค่ะ
ดูนะคะ
เออปะปะปะดะปะปะเชปะดะ
เนี่ยค่ะ จริงๆแค่อยู่ตรงเนี้ยแค่ให้แบบมัน maintain อยู่อย่างนี้ได้อะมันก็อาศัยโมเมนตัมในการที่เราดึงกันอยู่ในแรงที่แบบเท่าเท่าเท่ากันแล้วเราใช่แล้วเราแล้วพี่ก็จะรู้สึกว่าตอนนี้โอ๊ตกำลังให้อยู่เฉยๆนะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนให้มันคง tension
หรือว่าพอโอ๊ตเริ่มอยากให้แบบมีการพลิกโอ๊ตแค่แบบหมุนแขนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ไปตามแรงที่โอ๊ตส่งไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืมเข้าใจแล้ว
จะเห็นว่าทั้งหมดมันคือการคำนวณเล็กๆน้อยๆโดยที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ อยู่ใน
ว่าตัวเอง
รู้ตัวทั้งหมด
ห้วง ช่วงห้วงการนึกคิดของนักเต้นผู้ชาย
คำนวณไว้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่างวางแผนยากยลจริงๆค่ะ
ใช่นั่นนั่นคือแค่แบบสามสี่วินาทีเองนะ
ใช่แล้วผู้หญิงหนึ่งคนนะ
แล้วเพลงหนึ่งก็แบบ
ก็ปกติเนี่ยการเต้นสวิงเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบสนุกสนานเหมาะกับผู้หญิงน่ารักน่ารักชอบแต่งตัวหรือผู้ชายที่แบบรักความสวยความงามรักความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่แบบชอบแบบแต่งตัวนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ชอบฟังเพลงชอบที่จะแบบเอ่อ
ค่ะ ดูดีผู้ชายดูดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
express หรือว่าแบบแสดงออกถึงความรู้สึก
อืม ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่สนใจการเต้นสวิงด้วยทั้งที่จริงๆแล้วดูเหมือนว่าไม่น่าจะสนใจเนี่ยก็คือพวกกลุ่มของวิศวกรทั้งหลายหรือว่านักวิทยาศาสตร์นะคะอย่างเช่นเคยอ่านมาว่าแถวๆซานฟรานเนี่ยพวกซิลิคอนแวลลีย์ที่มันมีพวกนักโปรแกรมเมอร์เยอะๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
กิจกรรมการเต้นสวิงเนี่ยเป็นที่สนใจมากของผู้ชายเหล่านี้ เพราะว่าเนื่องจาก
อ๋อนั่นสิ
ความใช่ความเป็นวิศวกรมันจะแบบมีเรื่องแรงเรื่องอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ
ชอบเต้นชอบชอบทดสอบชอบ
คำนวณต้อง
ค่ะ
คำนวณใช่
คำนวณ แบบแบบตอนที่ผมเรียนอยู่ที่อเมริกานะครับตอนกลุ่มที่กลุ่มที่เต้นเนี่ยก็จะมีวิศวกรค่อนข้างเยอะเพราะตอนสอนนี่ก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
one two three and four five six seven eight แล้วก็แบบมันต้องคำนวณ
ค่ะ อ้อ
ว่าจังหวะไหนท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็มีกลุ่มค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยแหละที่เป็นด้าน science เข้ามาเกี่ยว
โห ใครจะไปคิดเนอะว่าแบบหนุ่มๆ ทางสายวิทย์เนี่ยจะมาสนใจการเข้าสังคมและเต้นรำแบบนี้ด้วย
ใช่อาจจะเป็นเพราะมีสาวๆมาแบบ
<laughs>
อ๋
ว่าคือ
อ
มาล่อมาล่อ
นอกจากได้ทดลองในแลบแล้วยังมีเพลงแล้วมีสาวๆแต่งตัวสวยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะได้เจอคนจริงๆที่
ใช
ครบ
แบบมาร่วมทดลองกับเรา
่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ลองสวิงกลับมาทางฝั่งศิลป์บ้างค่ะ เราจะไปพูดคุยกับคุณยงจิ ศิลปินสาวชาวเกาหลี ผู้ที่มีความคลั่งไคล้ในการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ นอกจากนี้ผลงานของเธอยังเคยได้รับการคัดเลือกให้จัดแสดงในนิทรรศการหลายแห่ง ทั้งในประเทศเกาหลีใต้และประเทศไทย ซึ่งผลงานชิ้นล่าสุดของเธอคนนี้ก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเต้นสวิงอีกด้วยค่ะ
โหนี่มันเป็นป่าแบบ psychedelic flower อะไรสักอย่างป่ะคะเนี่ยสดใสมากเลยอะ
ใช่ครับนี่คือ Dancing Plants ของยงจิครับ
อ๋อเป็นงาน
Yes.
sculpture ของคุณยอง จิใช่ไหมคะ
The name is Dancing Plants. Yes.
สีสันสดใสมากถ้าเป็นคนที่แบบ
ใช่ค่ะ The red and the green.
บุคลิก สีสัน
Yes.
สวยงาม
Oh, this is like a hands,
อ่าฮะ
and then this is body shape.
อ๋อ
Like this. But especially swing move.
ค่ะอาสาธิตนะคะ
ปุ๊บ
That's
ต้นไม้สองสองต้นนี้
ป๊ะ
<laughs>
<laughs> เต้นรำกันอยู่
Like this, always like this.
นี่
น่ารักมากเลย
So this is like one of signature move of the dancing.
อือหืออือหือ
I love the nature so much.
อ่าฮะ
So the name is Plant. I wanted to create some new plants,
อือหือ
what not really exist. Not like really flower, but something like, oh, okay, some flower or some plant. So this is มันปลาหมึกไหมคะ
เหมือนปลาหมึกค่ะมีหนวด
นี่
มีหนวดยุบยับแปลว่าคนนี้เขาต้องเต้นยังไงอะ
<laughs> This one,
อ่าฮะ
he, she, yeah, this is she, right?
อ่ะเป็นผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายค่ะเพราะว่า
<laughs> เป็นผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกัน
so always ask some dancing.
ค่ะ โอเค ฮะ
Some people like, mm, shy,
ชาย
let's go dance.
โอเค
Like always like, yeah, let's go.
<laughs> เนี่ยครับแล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะเต้นเป็นคู่
<laughs>
ค่ะก็เลยเห็นว่าแบบมันก็ยืนยืนกันอยู่เป็นคู่ๆด้วยเนาะ
เพราะว่าเนี่ยครับ เนี่ยอย่างจะปลาหมึกเจ้าปลาหมึกเนี่ยชอบเต้นกับ What's the name of this one?
น่าจะเป็นหนุ่มหล่อพอสมควร
Uh,
หนุ่มหล่อใช่แล้วครับ
แหละดูท่าทางแล้วเนี่ยทรงได้เลย
this one.
นั่นคือผมนี่เองครับตอนนี้
เอาเหรอคะยังไงคะเป็นคุณโอ๊ตยังไงคะ
เนี่ย
Yeah, those so true, the character.
<laughs> โอเค
Just like me.
อ๋อแต่แต่ละต้นก็มี character มีบุคลิกไม่เหมือนกันแต่ว่าด้วยความไม่เหมือนกันเนี่ยก็สามารถมาเต้นด้วยกันได้
Mm.
ใช่ครับ
นอกจากงานประติมากรรมสีสันสดใสอย่าง Dancing Plants แล้ว คุณยงจิยังมีผลงานอีกหลายชิ้น ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการอยู่ท่ามกลางผองเพื่อนเหล่านักเต้นสวิงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เราตามเข้าไปดูในสตูดิโอส่วนตัวของเธอ ซึ่งเปิดให้เราเข้าชมเป็นพิเศษกันเลยค่ะ
ทาดาน
ว้าวไม่รู้จะดูตรงไหนเลยอะ
<laughs>
ห้องนี้แบบ
<laughs> Yes, secret place.
my god
ที่นี่มีพลังมากครับ
ค่ะ What's the is there a theme that that ties in all these works together?
This one, I just finished my exhibition. The theme was uh, truthful energy.
Truthful energy.
Truthful energy.
งานของยงจิเนี่ยคือเนี่ยครับเห็นตรงพื้นก็เป็นงานศิลปะ
ค่ะ ก็เป็นพลังนะ
ใช่ แล้วตอนเขา paint เนี่ย
<laughs>
ก็เขาจะวาง canvas อยู่ตรงพื้น
Mm.
อ่าฮะ
แล้วก็มีรูปมีรูปคนเป็น inspiration
ค่ะ What are you expressing in the background of that?
Yeah. Uh, for example, I most of the picture I took by myself at the hub, like third floor.
Uh-huh. Yep. Okay.
And then this, if this is a camera,
ค่ะ
I always like dance like this with the <laughs> camera, and then
อ่าฮะ อ่าฮะ
they don't really care about the you know camera all the time. They're like really their own, uh, their own moment.
Okay. อ่า
So I always like dancing <laughs> and I just carry the camera,
อั นนี้เป็นแบบกระบวนการการสร้างงานนะเนี่ ย
and then like I capture like
อ่า
then I take a picture, and then I collected many, many of them.
yeah
And then I think this is like the best.
ค่ะ I see. So you select,
This is like, yeah, this is like, oh, this is really old.
right,
Yeah,
a really good moment of him.
this my crazy me.
Yeah. They're all my swing dancers friend, and then uh, Mali is super bright character.
ค่ะ ดูแบบหวานน่ารัก เป็นผู้หญิง
Nala.
ใช่พี่โน้ตเขาจะเป็นแบบเป็น
ใจดี like her
mood and tone ที่แบบพาสเทลหน่อย แต่ว่า
ค่ะ
Pastel?
แบบยังยังสดใสอยู่
ค่ะ นุ่มนวลอะสดใส
ใช่ก็เลยพลังหรือออร่ารอบๆเขาเนี่ย
Yes.
ก็จะเป็นสีประมาณนี้ ที่แบบ
Yeah, one deck deck.
สวยน่ารักมากๆเลย
Like a kiss.
ดูแบบบริสุทธิ์ pure
บริสุทธิ์ อ่า
Yeah,
like yeah
ใช่ใช่
pure, and then her character is like ice cream, you know, soft.
อ่าฮะ yeah
รู้จักไอติมที่มันเป็น rainbow ป่ะครับ
I know that one สีสีใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยสีพาสเทลอะไรอย่างนั้นเลยอะ
น่ากินมากค่ะ
<laughs> Yes.
เป็นงานศิลปะที่เห็นแล้วน่าทานนะคะ
Yeah.
<laughs> คือยองจิเขาจะเห็นสีของคน
อืม
บางคนก็จะเป็นบางคนก็จะเป็น black and white หรือว่าบางคนก็จะเป็นสีสีที่เป็น
นี่เหรอ
character ของเขาเอง
ค่ะ
ใช่ครับตอนที่เขาเต้น
แบบเวลาเจอคนคนนึงแล้วเห็นเขาเต้นนี่เห็นสีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นออร่าหรืออะไร
Uh, that's I cannot see, but I can feel.
อ่าฮะ
It's about the character. Uh, you know, if you listen some bright music, for example, like dun, dun, dun,
อ่าฮะ
dun, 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 you cannot really feel like black, right?
right
More
หรือว่าเป็น
อ่า
bright.
เมโลดี้บางอย่างที่แบบ
อ่า
Is it happy?
happy sound เนี้ยมันเพลงดิสนีย์อย่างเงี้ย
เบาสบายสนุก
ยังไงมันก็เพลงดิสนีย์ยังไงก็ไม่ใช่แบบ dark color ใช่ไหมฮะ
คงไม่ใช่นะแบบน้ำเงินเข้ม
อ่า
Yeah. When I like the painting is here, right?
อ่าฮะ
Then I just choose like, mm, like
อืมมาแมทช์
keep it here and then like take a meditation.
คนอ่าฮะ
Sometimes like here, <laughs> like for a long time.
right
Just look at them like for a long time and then like
<laughs> feeling อ่า
really Relax and I really like concentrate the color and image what I can see, and then, then I can at least I plan, for example, this part is red,
Yes. อือ ฮึ
you know, this maybe next to the skin, skin, maybe this part.
อือฮึ
I plan that much.
ก็มีการวางแผนนะ
It's not like just like this.
แล้วคนพวกนี้ก็คือจากเต้นหมดเลย
โอเค อ๋อนั่นสิ
แบบจังหวะที่เขาที่เขาแบบ high อ่ะ
ค่ะ
แบบไม่ใช่ high เพราะแบบอะไรนะแต่ high เพราะแบบพลังตอนเต้นเนี่ย
อ่า
most happy moment อ่ะ
เหมือนพลังมันพุ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็พยายามจะ capture อันนี้
อ่าฮะ
Yeah, when I paint just in that moment, same like dancing, I don't think like too further, so just here.
อือฮึ
อยู่ในปัจจุบันมากตอนนั้น
อืม
Yeah,
อยู่ในปัจจุบัน
บึม
I'm here. <laughs> Yeah.
ให้ใจให้สติให้เวลากับปัจจุบันเพื่อสร้างงานตรงนี้
ใช่ ไม่งั้นมันไม่ออก
Yeah, like a
อืม
มันไม่งั้น mood มันไม่ออกมาอย่างนี้หรอกครับ
ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวโบมาเป็นแบบให้วาดดีกว่า <laughs> Better I
and then
<laughs> ต้องมาเต้นด้วยกัน
better you paint me
แล้วก็จะมีแบบพลังที่ออกมาชัดเจนขึ้นอีก
<laughs> ให้อ่าน <laughs> โอเคค่ะ
จากประสบการณ์การเต้นสวิงครั้งแรกของโบ บวกกับภาพงานศิลปะของคุณยองจิ น่าจะยืนยันได้ถึงบรรยากาศของความสนุกและความสุขที่เกิดขึ้นที่ The Hop แห่งนี้ แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่า อะไรทำให้พวกเขามีความสุขได้ถึงขนาดนี้ ความสุขนี้มาจากไหนกันแน่
ส่วนหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องดนตรีด้วย
อืม
คือตอนเราฟังเพลงอะไรที่เราชอบเนี่ยทันทีเลยเนี่ยเรามีความสุข
ค่ะ
คือ wavelength ของเรื่องเสียงเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันสื่อผ่านร่างกายเราไปได้พร้อมๆกันทั้งหมดเลย ทั้งจังหวะทั้งเมโลดี้ทั้ง
ค่ะ
ร่างกายทั้งครีเอทีฟของผู้ชาย แล้วก็การสื่อสารไปให้ผู้หญิงเนี่ย
อืม ค่ะ
ทุกอย่างลงตัวในจังหวะเดียวๆกัน แล้วก็
อ๋อ
บางทีทำทำอะไรที่ลงจังหวะนะครับยิ่ง happy เข้าไปใหญ่เพราะว่าโหมันเท่มากโหพร้อมกับกลองพร้อมกับแซกโซโฟนพร้อมกับดนตรีอะไรโอ้โหมันมันเคมีหลายอย่างมันผสมผสานกันหมดเลย
ค่ะ อ่า
อย่างแรกเนี่ยเราเดินเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหคนเต้นรำสนุกสนานเป็นเพลงอย่างที่เราชอบคนก็
ค่ะ
happy แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าการเต้นสวิงอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูเนี่ย
ค่ะ
มันคือการ bounce คือการกระโดดตลอดเวลาเลยท้ายที่สุดมันก็คือการออกกำลังกายซึ่งผลที่ได้มันก็จะเหมือนกับการออกกำลังกายชนิดอื่นคือเราออกสักพักนึงก็จะมีสารหลั่งสารที่เขาชอบเรียกสารแห่งความสุขค่ะซึ่งที่จริงมันคือสารสื่อประสาทสามประเภทก็มีเอนโดฟินก็จะมีเซโรโทนินด้วยแล้วก็ยังมีโดพามีนด้วยค่ะอันนี้ก็คือเป็นสามตัวที่ปกติเราออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึก
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ อืม อ๋อ
happy เพราะว่าสามตัวนี้มันหลั่งอยู่แล้วแต่ว่าการเต้นสวิงอะค่ะมันจะมีอะไรมากขึ้นไปกว่านั้นอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การแบบกระโดดเฉยๆ
อะไรเอ่ย
แต่ว่า
อืม
สมมติว่าปกติเราวิ่งใช่ไหมเราก็วิ่งอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่การเต้นสวิงเนี่ยมันคือมันมีการที่ได้สัมผัสคน
Contact
มันเป็นการสื่อสาร
อื่นได้ contact คนอื่น
physical contact
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วพอมนุษย์เราเนี่ย contact ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการหลั่งสารตัวหนึ่งค่ะ ชื่อออกซิโทซินออกมาสารตัวนี้มันจะออกมาเมื่อเรามีการทำอะไรที่มีการสัมผัสกันระหว่างมนุษย์เกิดขึ้นทำให้เรากล้าตัดสินใจได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็รู้สึกแบบเป็นส่วนหนึ่งของของสังคมของ
ค่ะ
community แล้วก็
อ๋อ
ทำให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเกิดขึ้นนะคะ
เออนึกว่าเป็นจิตจิตวิทยานะ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ใช
ที่เหมือนแบบทำให้เรารู้สึกแบบถูกยอมรับเข้าสังคมแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเคมีของร่างกายด้วยต่างหาก
่ ใช่จริงๆมันเป็นเรื่องของเคมีด้วย
ครับ
ค่ะ
มันก็อธิบายได้พอรู้สึกว่าพอเราเข้ามาเต้นปุ๊บเนี่ยเราเต้นได้เต้นเป็นนอกจากแบบสารพวกนี้มันช่วยแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราทำการที่เราเข้ามาอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
community มันก็ช่วยทำให้เราแบบ build trust กันและกันแล้วก็รู้สึกแบบเป็น
ค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งของสังคมด้วย แล้วก็มีหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายด้วยว่าไม่ใช่แค่ว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญอย่างเดียว
ค่ะมันไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกหรือเป็นสิ่งที่เราคิดกันขึ้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราด้วย
ค่ะ
ครั้งหน้าเรามาย้อนเวลากลับไปหาสเต็ปแรกของการเต้นสวิง ที่ทำให้ทาส วัว และบุรุษไปรษณีย์มาเกี่ยวข้องกันได้ และเรื่องราวควอนตัมฟิสิกส์ที่บังเอิญหาคำตอบจากการเต้นสวิงได้อย่างน่าประหลาดใจ ติดตามได้ใน DeScience ตอนหน้าค่ะ